ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family Facebook Line เบอร์โทร สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family อยู่ที่หอแก้วจังหวัดมุกดาหารนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารับชม หอแก้วครับ เป็นสถานที่จุดท่องเที่ยวจุด ศึกษาประวัติศาสตร์วัฒนธรรมของชาวมุกดาหาร อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ที่ชั้นหนึ่งของหอแก้วก็จะมีเจ้าหน้าที่พนักงานนะครับ เป็นหน่วยงานจากไหนครับเนี่ย
ของอบจ
ของอบจมุกดาหารนะครับ ผมคอยอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวที่มารับชมนะครับ บนชั้นหนึ่งนี้ก็จะเป็นอะไรครับตรงนี้ ขอเจ้าหน้าที่อธิบายได้ไหมครับ อ๋อ ฟอสซิลที่รับมาจากในเขตมุกดาหารหรือเปล่าครับเนี่ย อ๋อ อ๋อ เป็นวัตถุโบราณแล้วก็พระพุทธรูปนะครับ ก็จะมีให้ชมกันชั้นหนึ่งชั้นสองแล้วก็ชั้นหกชั้นเจ็ดนะครับ มีพระพุทธรูป พระไตรปิฎกและของสะสมของโบราณเครื่องไห สังคโลกเยอะมากครับของใช้ นี่ก็จะเป็นเครื่องจักสาน ที่ใช้ในการดำรงชีวิตนะครับ ของสะสมของโบราณ ที่หาดูยากมากครับ นี่ก็เครื่องทอ การทอผ้า ของสะสมเยอะมากครับของโบราณ ใครอยากจะชม ก็ มาชมได้ที่หอแก้วครับ หรือ ใครที่อยากจะชมคลิปรวมก็ฝากติดตามที่ช่อง YouTube ตุ๊กตุ๊ก family นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม นอกจากจะมี ชุดแต่งกายประจำเผ่าของชาวมุกดาหารแล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องใช้ ในการดำเนินชีวิตนะครับ เป็นผ้าแพรเป็นอุปกรณ์ ถ้วย เครื่องประดับต่างๆนะครับ
ผสมพันธุ์กันหมดแล้วผสมกันจนกลมกลืน
ในชั้น3ครับของหอแก้วก็จะมีเป็นโชว์ชุดเครื่องแต่งกายของชนเผ่าต่างๆครับ รวมกันซึ่งมุกดาหารนี่ก็มี ชนเผ่าที่น่าสนใจ รวบรวมชนเผ่าได้ประมาณ8ชนเผ่านะครับ นี่คือชนเผ่าไทยอีสานครับ ก็จะมีไทยอีสาน ไทยย้อ ภูไทย ต่างๆครับผม รวมกันได้8ชนเผ่าครับผม ถ้าใครสนใจ อยากจะมา ดูก็มาชมได้นะครับเพราะมีเครื่อง สัตาวุธเครื่อง ต่างๆ นี่ก็เป็นชนเผ่าไทย ย้อนะครับ ไทยย้อผู้หญิงกับผู้ชายครับก็จะแต่งตัวประมาณนี้ นี่ก็เป็นชนเผ่าไทยแสกครับ ไทยแสกคือชนเผ่าชาติหนึ่งซึ่งเดิมอยู่ที่เมืองแสกเมื่อ100 ปีก่อนเมืองแสกอยู่ในเขตราชอาณาจักรไทยใกล้ชายแดนเวียดนามซึ่งจะมีภาษาและวัฒนธรรมปนอยู่ ผู้หญิงแสกจะแต่งกายแปลกกว่าชาวอีสานทั่วไปคือนุ่งผ้าสิ้น2ชั้นปล่อยชายผ้าสิ้นและแลบยาวออกมาเป็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมดั้งเดิม คือ แสกเต้นสากหรือ ลาวกระทบไม้ไทยแสกในจังหวัดมุกดาหารจะอยู่ในถิ่นอำเภอว่านใหญ่ นี่ครับ โอ้แสดงว่าแต่ก่อนอาณาจักรไทย แผ่ไพศาลไปจนถึงชายแดนเวียดนามเลยครับ นี่ ชนเผ่าไทยย้อเป็นชนเผ่าหนึ่งในเมือง แถบหัวเมืองแถบลุ่มแม่น้ำโขงนิยมเรียกตัวเองว่าย้อถิ่นฐานดั้งเดิมอยู่แขวน12ปันนา หรือยูนาน ในจังหวัดมุกดาหารมีไทยย้ออาศัยอยู่ที่ตำบลดงเย็นอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร นี่คือไทยย้อนะครับ อพยพมาจากแถว12ปันนาประเทศจีนเลยนะครับ นี่เป็นชนเผ่าไทยข่า ไทยข่าเป็นอีกชนชาติพันธุ์หนึ่งในจังหวัดมุกดาหารถิ่นดั้งเดิมอยู่ในเขตแขวนสวรรณเขตแขวนสาละวันแขวนอัตตปือในดินแดนของลาวซึ่งเคยอยู่ในพระราชอาณาจักรไทยก่อนร.ศ. 112ชาวข่าอพยพเข้ามาในเขตจังหวัดมุกดาหารสมัยรัชกาลที่3อยู่ในเขตอำเภอเมืองอำเภอดอนตาลอำเภอนิคมคำสร้อย ภาษาข่าเป็นภาษาตระกูล ออสโตรเอเชียติก ในภาษามอญเขมรหรือข่ายังเรียกตัวเองว่าบลู นี่ครับถ้าอยู่ใน ลาวสปป.ลาวเขาก็จะเรียกว่าชนเผ่าบลู แต่อยู่ไทยเขาจะเรียกว่าชนเผ่า ข่าไทยข่าครับเป็นชาวไทยเหมือนกันครับ นี่ชาว อะไรครับ ชาวไทยกุลา นี่ครับชาวไทยกุลาครับอยู่มุกดาหาร คำว่าไทยกุลาเป็นภาษาพม่าแปลว่า คนต่างถิ่นกุลาคือพวกเงี้ยวหรือตองซูจากรัฐไทยใหญ่ ของพม่าเมื่อเดินทางมาค้าขายในภาคอีสานถูกตั้งชื่อให้ใหม่ว่ากุลาซึ่งหมายถึงคนต่างถิ่นผู้ชายกุลามีรูปร่างสูงใหญ่ชอบนุ่งสโลงหรือกางเกงขายาวขากว้างและมีผ้าโพกศีรษะ ตรงสูงในท้องถิ่นจังหวัดมุกดาหารมีชาวกุลาอยู่ที่อำเภอหนองสูง นี่ครับ ชาวกุลา อพยพมาจากแถวบริเวณพม่านะครับ ไทยกระโซ่ ไทยกระโซ่หรือบางครั้งเรียกสั้นๆว่าโซ่คำว่ากระโซ่มาจากคำว่า ขำขาโซ่หมายถึงชาวขาพวกหนึ่งในตระกูลเดียวกันกับขาหรือบลู ถือว่าเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับขอมหรือมอญเขมรถิ่นฐานเดิมของกระโซ่อยู่ที่เมืองมหาชัยแขวงคำม่วนแขวงสวรรณเขต ดินแดนลาวปัจจุบันพิธีกรรมสำคัญของไทยกระโซ่คือ โซ่ ทั่งบั้งคำว่าโซ่หมายถึง ชาวกระโซ่คำว่าทั่งแปลว่าภาษาแปลเป็นภาษาอีสานแปลว่ากระทุ้งหรือกระแทกคำว่าบั้งหมายถึงบ้อง หรือกระบอกไม้ไผ่ โซ่ทั่งบ้องก็คือการใช้กระบอกไม้ไผ่กระทุ้งพื้นดินเป็นจังหวะในพิธีกรรมประจำปีของชาวกระโซ่ในจังหวัดมุกดาหารไทยกระโซ่อยู่ในถิ่นที่อยู่อำเภอคำชะอีและอำเภอดงหลวง นี่ครับ ก็จะแต่งตัวประมาณนี้ครับผม และอีกชนเผ่าหนึ่ง ก็จะเป็นชาวผู้ไทยถิ่นฐานดั้งเดิมของชาวผู้ไทยอยู่ในแคว้น12จุไทย หรือแคว้น12ปันนาซึ่งเคยอยู่ในเขตราชอาณาจักรไทย เดิมชาวผู้ไทยแบ่งเป็นสองพวกคือ ผู้ไทยดำมีอยู่8เมืองใส่เสื้อผ้าสีดำและสีคราม และผู้ไทยขาวมีอยู่4เมืองอยู่ใกล้กับชายแดนจีนนิยมแต่งกายด้วยผ้าสีขาวรวม ผู้ไทยดำและผู้ไทยขาว12เมืองจึงเรียกว่า12จุไทย นี่ชาวผู้ไทยครับ เอาหายข้อมูลโอ้อยู่นี่ นี่สุดท้ายนะ ไทยกะเลิง ไทยกะเลิงคำว่าไทยกะเลิงหมาย ไทยกะเลิงมาจากคำว่าข่าเลิงเป็นข่าพวกหนึ่งในอยู่ในตระกูลมอญขอม ภาษาข่าอยู่ใน เมือง อยู่ในกลุ่มภาษา ออสโตรเอเชียติก ถิ่นกำเนิดกะเลิงอยู่ในแขวงสวรรณเขต ชาว กะเลิงมีผิวกายคล้ำผมหยิกอยู่ในกลุ่มชาติพันธุ์ มองโกลอยด์ ในจังหวัดมุกดาหารมีถิ่น อยู่ในท้องถิ่นดอนตาลคำชะอี บรรยากาศชั้นที่ 6 ของหอแก้ว จังหวัดมุกดาหารครับ ฝั่งซ้ายเป็น แม่น้ำโขง ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงเป็น เมือง ไกรสอนพรหมวิหารแขวงสวรรณเขตสปป.ลาวครับ ฝั่งขวาเป็นเมือง อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร